ชาวเน็ตเกาหลีใต้สุดจะทนสังคมเกาหลีใต้เจอสิ่งสนใจจดหมายถึงฝ่ายหญิงแซรนก่อนจบชีวิต เมื่อวันที่ 17 มีนาคมนะคะ ทางครอบครัวผู้สูญเสียอย่างคิมแซรนได้มีการประกาศฟ้องยูทูบเบอร์อีจินโฮในข้อหาหมิ่นประมาทเกี่ยวกับปัญหาที่เกิดขึ้น ตัวแทนทางกฎหมายของครอบครัวคิมแซรนได้กล่าวถึงรายละเอียดใหม่ โดยก็มีการเปิดเผยนะคะคิมแซรนได้รับจดหมายฉบับที่ 2 จาก Girl Medalist ในช่วงท้ายคำสั่งชัดเจนให้คิมแซรนนั้นไม่ต้องติดต่อกับคิมซูฮยอนหรือใครก็ตามที่อยู่ในค่าย Girl Medalist นอกจากนี้ก็ยังมีการขู่ดำเนินคดีกรณีหากมีการเปิดเผยภาพส่วนตัว หลังจากนั้นนะคะ หรือแม้แต่นักแสดงคนอื่นๆในต้นสังกัดเดียวกันที่เคยติดต่อกับผู้เสียชีวิตมาก่อนหน้านี้ ให้ตัดการติดต่อในทันที ก็จะได้เห็นว่าเธอนั้นได้รับความทรมานเป็นอย่างมากนะคะ จากความโดนกดดันจากค่ายดังกล่าวนะคะ ก็ถือว่าเธอนั้นก็มีความรู้สึกเสียใจและก่อนที่จะเสียชีวิตลงนะคะ แล้วก็มีข้อความที่จะขู่ฟ้องฝ่ายหญิงด้วย จากการเปิดเผยดังกล่าวชาวเน็ตเกาหลีใต้รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในการโดนข้อกล่าวหาต่างๆ และแสดงความตกใจที่ Girl Medalist ได้ส่งจดหมาย 2 ฉบับถึงนักแสดงสาวที่เสียชีวิตคิมแซรน ชี้ตรงกันว่าผู้ตายเธอต้องรู้สึกโดดเดี่ยวมากแน่ๆในวันนั้น ทางผู้ก่อเหตุและสื่อต่างก็เพิกเฉยต่อเหตุการณ์นี้ ต่างก็ไม่ต่างจากสัตว์ประหลาดตัวปลอมมาเป็นมนุษย์ เด็กน้อยคนนั้นต้องทุกข์ทรมานมากขนาดไหน ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะถูกยกเลิกไปตลอดกาล นี่มันน่าขยะแขยงจริงๆ ฉันหวังว่าพวกเขาจะมีชีวิตอย่างทุกข์ทรมานตลอดไป แซรนและบริษัทของเขาทำอะไรกับเด็กน้อยคนนี้ ฉันไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าเธอจะรู้สึกสิ้นหวังขนาดไหน แม้แต่คนในครอบครัวเธอก็ยังไม่รู้ เธอคงจะพยายามเก็บไว้เรื่องนี้ไว้เพียงลำพัง พวกเขาผลักดันเธอจนถึงขีดสุดยอด เรื่องนี้มันน่าเศร้ามากจนเกินไป ฉันไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนอีกแล้ว ตอนนี้รู้สึกต่างกับเหมือนว่าพวกเขาตกใจราวกับว่าตอนนั้นเธออยู่ที่ไหน เธอต้องทุกข์ทรมานและอยู่เพียงลำพัง ผมหวังว่าพวกเขาจะถูกลงโทษและเขาจะไม่โผล่หน้ามาอีก นี่คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดจริงๆ ไม่มีทางที่จะรักษาความชั่วร้ายแบบนี้ได้ มันบ้าไปแล้ว เธอไม่สามารถบอกได้แม้กระทั่งคนในครอบครัวของเธอเอง ว่าเธอนั้นต้องทุกข์ทรมานมาเพียงลำพังขนาดไหน เธอยังเด็กมาก และเธอต้องทุกข์ทรมานมาเพียงลำพัง ครอบครัวของเธอคงจะเสียใจมากแน่ๆ แล้วพวกเขาจะพบจดหมายในสิ่งที่ของเธอใช้ใช่ไหม เขาต้องโหดร้ายกับเด็กคนนี้มากขนาดไหนหรอ หน่วยงานนั้นไม่ปฏิบัติกับเธอเป็นนักแสดงด้วยซ้ำ เธอต้องมีอนาคตที่สดใส แต่อาชีพการงานของเธอต้องกลับมาจบลงแบบนี้ ยิ่งฉันไม่รู้เรื่องนี้มากเท่าไหร่ ยิ่งฉันก็อกหักมากขึ้นเท่านั้น ตอนนี้ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงเลือกวันเกิดของเขา ว้าว คบกันมาตั้ง 6 ปี แต่ทำไมมันถึงมาจบลงแบบนี้ล่ะ โหดร้ายจริงๆ นี่เป็นโศกนาฏกรรมที่ไม่สามารถทนรับได้ นี่มันโหดร้ายมากเลย ฉันเข้าใจว่าทำไมเธอถึงเลือกเป็นวันตาย ฉันรู้สึกแย่มาก ลองนึกว่าแซรนเธอจะรู้สึกแย่ขนาดไหน มันเจ็บปวดมากจนเกินไป และใจฉันเจ็บปวดมาก ประมาณนี้ค่ะ